ไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับว่าความมั่นใจเนี่ยไม่สำคัญสำหรับเรื่องอะไรก็ตามที่เราอยากจะทำแต่ว่ามีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นครับที่เข้าใจว่าความมั่นใจเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาได้ยังไงครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูช่องนี้เนี่ยผมชื่อ Job นะครับผมเป็นนักศึกษาทำธุรกิจของตัวเองรวมถึงรับงานฟรีแลนซ์และก็ทำช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มั่นใจมากขนาดนั้นนะครับผมก็กลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะมองว่าผมไม่เก่งกลัวว่าผมไม่ดีกลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยมันก็มีทั้งหมดสามอย่างนะครับที่สามารถทำให้ผมเนี่ยสร้างความมั่นใจของตัวเองทำให้ผมเนี่ยสามารถทำทุกอย่างที่อยากทำได้วันนี้ผมจะมาแชร์นะครับว่าสามอย่างนี้คืออะไรและคุณเนี่ยจะสามารถเอาไปใช้เพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองโดยไม่ต้องฝืนได้ยังไงครับอย่างแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือความคิดของคุณเนี่ยกำลังทำลายความมั่นใจของคุณอยู่นั่นเองครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกนะครับว่าเราจะคิดเพื่อจะกดตัวเองให้ต่ำลงทำไมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนหลายๆคนนะครับกำลังทำอยู่หรือว่าเกือบทุกคนเลยเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่แย่มากๆเลยนะครับสำหรับความมั่นใจของเราเพราะว่าเราเนี่ยมักจะแยกความคิดและความเป็นจริงไม่ออกหลายๆคนนะครับพอจะต้องออกไปหน้าชั้นเรียนเพื่อ present หรือว่าขึ้นเวทีเพื่อไป present งานหรือว่าไปร้องเพลงหรืออะไรต่างๆมากมายครับมักจะคิดว่าคนอื่นจะต้องไม่ชอบแน่เลยหรือว่าคนอื่นจะต้องล้อเราแน่เลยเขาจะต้องโห่เราลงเวทีหรือว่าโห่เราออกมาจากหน้าห้องแน่เลยซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งนี้มันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นมากแค่ไหนครับเอาจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่กำลังรั้งทุกคนไว้ไม่ให้มีความมั่นใจในตัวเองอยู่ครับแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าคนอื่นก็คงจะมองเราเป็นแบบนั้นหรืออะไรยังไงก็ตามผมอยากจะบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ว่างเพื่อที่จะมาสนใจเราขนาดนั้นครับเอาจริงๆแล้วทุกคนก็มีเรื่องของตัวเองที่จะต้องสนใจทุกคนก็มีชีวิตของตัวเองทุกคนมีเรื่องที่จะต้องคิดนะครับแต่เหตุผลที่เราคิดว่าคนอื่นเนี่ยจะต้องคิดถึงเรื่องเราเป็นเพราะว่ามันคือเรื่องของเราไงครับเราก็เลยคิดว่าคนอื่นเนี่ยจะต้องคิดถึงเราแน่นอนซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้ครับเขาอาจจะคิดว่าเย็นนี้กำลังจะกินอะไรหรือว่าเขาอาจจะคิดเรื่องอื่นอยู่ก็ได้ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองแต่ถามว่าคนที่เขาเก่งมากๆคนที่เขามีความมั่นใจมากๆเขาไม่กลัวใช่ไหมครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็กลัวเหมือนกันครับเขาก็กลัวเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาสามารถทำได้นั่นก็คือแยกความจริงและความคิดออกจากกันนั่นเองบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นแค่ความคิดนะครับและมันก็เป็น worst case scenario ที่เราคิดได้แค่นั้นเองและมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงน้อยมากๆนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมมีวิธีการแก้ง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือการคิดกับตัวเองว่าสิ่งที่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นแล้วมันแย่ที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรและพอเราตอบตัวเองได้แล้วเนี่ยเราก็ตอบตัวเองอีกคำถามหนึ่งนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับเราแค่ไหนหรือว่าเราจะสามารถทำอะไรเพื่อแก้มันได้และในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราอาจจะค้นพบว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากลัวมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะพอผมค้นพบวิธีนี้เนี่ยชีวิตผมก็เปลี่ยนไปเลยครับเราไม่สามารถทำให้ความกลัวของเราหายไปได้นะครับแต่เราสามารถทำให้มันเนี่ยเล็กลงได้นั่นเองแต่อย่างหนึ่งที่เรามักจะบอกตัวเองนะครับนั่นก็คือเรายังไม่เก่งพอเรายังไม่ดีพอหรือว่าเราต้องเก่งกว่านี้ถึงเราจะสามารถทำได้ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการคิดที่กลับด้านมากๆเลยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เก่งพอในวันนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เก่งพอในวันหน้า เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีใครครับเก่งมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครสมบูรณ์มาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครลองทำครั้งแรกแล้วมันดีเลยนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็เริ่มมาจากตรงไหนสักที่ทั้งนั้นแหละ คนที่เก่งที่สุดยูทูบเบอร์ที่ดังที่สุด นักธุรกิจที่รวยที่สุด เขาก็เริ่มมาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆสักที่หนึ่งนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นการได้ลองทำหลายๆ ครั้งหลายๆ ครั้งหลาย ๆ ครั้ง หรือว่าทำอะไรต่างๆ มากมาย มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจ รู้สึกดีขึ้น สามารถทำได้ดีขึ้นในทุกวัน และสิ่งนี้แหละครับจะสามารถทำให้เราเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นได้เรื่อยๆ ลองกลับไปดูช่อง YouTube ของผมก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้พูดเก่งมาตั้งแต่แรก ในคลิปแรกเนี่ยผมก็พูดเสียง monotone พูดอะไรของผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนกันครับหลายๆ คนที่ทำคลิปเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ หลายๆ คนก็เริ่มมาจากการพูดอะไรไม่รู้ในห้องเล็กๆนะครับ จนเขาเนี่ยมีสตูดิโอที่ใหญ่โตในทุกๆวันนี้ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็คือการพัฒนาตัวเองนั่นเอง มันจะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ พอเรากลับไปมองย้อนหนึ่งปีเนี่ยเราก็อาจจะแบบเฮ้ยเรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเราก็เก่งขึ้นในทุกวันแล้ว ถ้าเกิดว่าในอีกหนึ่งปีผมกลับมามองตัวเองในคลิปนี้เนี่ยผมก็อาจจะมองว่าพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่านั่นคือสัญญาณของการดีขึ้นไงครับ คนที่เขาเก่งเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมๆกันครับ และพูดถึงการมองใครสักคนที่เก่งกว่าเรานะครับ เราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องดี เราอาจจะคิดว่ามันเป็นการที่เรามี Idol หรือว่าเราอยากจะทำได้แบบเขาหรือต้องทำได้แบบเขา แต่นั่นแหละครับคือปัญหา การที่เราบอกว่าเราต้องทำได้แบบเขานั่นเอง เรามักจะเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาประสบความสำเร็จไปแล้ว หรือว่าเป็นคนที่เขาพูดเก่งกว่าเราหลายเท่านะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่ทำร้ายความมั่นใจของเรานะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ที่อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเรา เก่งกว่าเรา หรือทำมานานกว่าเรา ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าการมี Idol เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่ว่าการมีคนที่เรามองว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นแบบเขา เราต้องไม่เอาตัวเองที่อยู่ใน step หนึ่งไปเปรียบเทียบกับเขาที่อยู่ใน step ที่ สิบ หรือ step ที่ร้อยหรืออะไรว่ากันไปนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนมองนะครับว่าความสวยงามของการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เราจะต้องตามใครให้ทัน แต่เราแค่จะต้องดีกว่าเราในเมื่อวานแค่นั้นมันก็พอแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถดีขึ้นในทุกๆวันดีขึ้นในทุกๆวันดีขึ้นในทุกๆวัน วันหนึ่งนะครับเราอาจจะไปถึง step ร้อยเหมือนเขา หรือว่าวันหนึ่งเราอาจจะไปถึง ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ สองร้อย ว่ากันไปนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยคือการแข่งกับตัวเอง และผมมองว่ามันคือการแข่งเดียวที่คุณต้องการครับ ก็คือการแข่งกับตัวเองในเมื่อวาน เพื่อทำให้ตัวเองในวันนี้และตัวเองในวันพรุ่งนี้เนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง ความมั่นใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการประสบความสำเร็จ และผมคิดว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถเอาทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยไปใช้ได้ มันก็คงจะดีกับชีวิตทุกคนมากๆ แต่ว่ามันมีอีก สิบสอง อย่างนะครับที่มันสามารถทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้นั่นเอง ในคลิปนี้นะครับผมก็เลยพูดถึง สิบสอง ความจริงนะครับที่คนประสบความสำเร็จเข้าใจแต่คุณเนี่ยยังไม่เข้าใจนั่นเอง สามารถกดดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบและหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ